ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับสุดประทับใจ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถอดรองเท้า นั่งถ่ายรูปกับแฟนคลับบนเวทีครับ ล่าสุดครับทุกคนเมื่อคืนนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ารักมาก น้องนะครับทุกคนได้มีการถอดรองเท้าส้นสูงครับ แล้วก็นั่งพับเพียบถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีครับทุกคนซึ่งโมเมนต์นี้นะครับเราไม่ค่อยได้เห็นเนาะปกติก็จะเห็นน้องเนี่ยแบบว่าใส่ส้นสูง แล้วก็นั่งยองๆถ่ายรูปแต่เมื่อคืนนี้ก็คือน้องแบบว่าอยากใกล้ชิดพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มากๆ จนกระทั่งได้ถอดรองเท้าให้พี่หมอนอิงครับทุกคนเนาะแล้วน้องก็ถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มากับชุดเพชรชุดนี้เลยครับ สวยงามมากๆ และเมื่อคืนนี้นะครับก็มีหลายคนนะครับทุกคนชื่นชม ว่าน้องเนี่ยน่ารักแล้วก็ออร่ามากๆครับ และแฟนคลับด้านหน้าเวทีเนี่ยเรียกได้ว่าแห่เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเมื่อคืนนี้เรียกได้ว่าโอ้โหดีใจกับผู้จัดนะครับสำหรับป๋าช่วยพาม่วนเนาะเมื่อคืนนี้คือแบบคนเยอะมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหลายคนถ่ายเอาไว้นะครับทุกคนเปิดโมเมนต์ที่น้องเนี่ยถอดรองเท้าครับพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็แห่แชร์ แห่เข้าไปชื่นชมมาสิครับทุกคนเนาะซึ่งมันแสดงออกถึงความจริงใจ ความที่อยากใกล้ชิดกับ เอฟ ซี อยากใกล้ชิดกับแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ น้องก็ถึงไหนถึงกันเหมือนกัน เอฟ ซี ถึงไหนถึงกัน น้องก็ถึงไหนถึงกันเหมือนกันนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะจะบอกได้ว่าเมื่อคืนนี้โชว์ของน้องก็คือสง่างามมากๆ พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับทุกคนได้มีโอกาสนะทุกคนได้ เคยสัมภาษณ์พี่หมอนอิงเนาะว่า ดูแลน้องเนี่ย ยากง่ายแค่ไหน แล้วก็ดูแลน้องเนี่ยนะครับทุกคนมีความหนักใจไหมมีความต้องดูยังไงบ้างดูแลน้องยังไงด้านหน้าเวทีนะครับซึ่งครูหมอนอิงเนี่ยก็เผยนะครับกับนักข่าวบ้างกับพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสบ้างว่าน้องเนี่ยบนเวทีจะเป็นอีกคนนึงแล้วก็ข้างหลังเวทีเนี่ยจะเป็นอีกคนนึงนะครับด้านหน้าเวทีน้องเนี่ยไม่รู้ว่าเอาความเขาเรียกว่าอะไรเอาความที่ energy มาจากไหนกับการร้องเพลงนะครับซึ่งหลังเวทีเนี่ยน้องจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้อายนะครับกับกับนักข่าวเนาะแต่พอด้านหน้าเวทีคือน้องเต็มที่กับแฟนคลับมากๆ ไม่ว่าจะถูกดึงขนาดไหนนะครับน้องก็ไม่มีทีท่าที่จะต่อว่าแฟนคลับนะครับก็พูดด้วยคำพูดที่สวยงามนั่นเองสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยน่ารักมากๆน่ารักกับทุกคนนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็คือเปิดโมเมนต์น่ารักเลยที่น้องเนี่ยได้นั่งพับเพียบถ่ายรูปกับแฟนคลับนะครับ สำหรับลุคนี้ให้กี่คะแนนดีครับทุกคนเมื่อคืนนี้สวยมากๆนะครับเมื่อคืนนี้ก็มาในชุดเพชรนะครับอ่าแล้วก็มงกุฎต่างหู ชุดนี้คือเคยถ่ายกับโปสเตอร์เนาะทุกคนใช่ไหมฮะชุดนี้ถ่ายกับโปสเตอร์นะชุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนะก็คืออุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยเคยมีโอกาสได้โทรไปสัมภาษณ์ห้องเสื้อที่ทำเสื้อให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเขาก็บอกว่าเขาตื่นเต้นมากๆที่ได้ทำเสื้อ ให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับซึ่งเป็นแฟนคลับน้องอยู่แล้วด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เราจะได้เห็นว่าชุดเมื่อคืนนี้คือสวยมากแล้วก็ส่งให้น้องแบบมีออร่าเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับชุดเมื่อคืนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับอะไรต่างๆแม่หน่อยคือโอ้โหจัดเต็มมากๆชุดแบบโอ้โหราคาเป็นแสนนะทุกคนชุดไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการงานปักงานอะไรต่างๆนะครับถือได้ว่าแม่หน่อยคือทุ่มทุนเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับมากๆแล้วก็แต่ละชุดของน้องคือออร่ามากๆชุดน้ำเงินก็สวยนะทุกคนที่น้องใส่เต้ยลาในวันเปิดฤดูกาลชุดนั้นอุ้มอิ่มข่าวกระแสชอบมากๆแล้วก็ชอบน้องตั้งหม้อใครชอบอุ๋งอิ๋งตั้งหม้อบ้างอุ้มชอบมากๆคือทรงผมแบบตั้งหม้อแล้วก็มีมงกุฎนะครับเรารู้สึกว่าน้องทำแล้วน้องรู้สึกว่าคือนี่แหละคือนางเอกหมอลำตัวจริงคือหมอลำจริงๆอะนะครับทุกคนเนาะซึ่งวันนี้ก็มาในแบบว่าอาจจะแบบเป็นทรงผมที่เขาเรียกว่าอะไรอะ อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้อยู่ดึกมากอาจจะแบบแสดงแป๊บเดียวนะครับในเรื่องของการเต้ยลาน้องก็เลยทำผมทรงนี้ออกมาเนาะแต่ก็สวยทรงนี้ก็สวยเหมือนกันแต่ว่าก็ชอบในทรงที่น้องตั้งหม้อเรารู้สึกความพิถีพิถันของการทำทรงผมดีนะครับในในวันเปิดฤดูกาลอันนั้นคือชอบมากๆส่วนตัวชอบมากๆนะครับแล้วเราได้เห็นเนาะทุกคนโมเมนต์ที่น้องแบบ คือประทับใจอ่ะประทับใจที่น้องถอดรองเท้าแล้วก็นั่งถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะมันรู้สึกถึงความจริงใจมันรู้สึกถึงความรัก เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีนะครับเนาะมันมันรู้สึกถึงแบบว่าไม่ได้แบบขี้เกียจในการจะไปถ่ายรูปแบบมันรู้สึกแบบตั้งใจแล้วก็อยากที่จะไปถ่ายรูปกับเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับน้องน่ารักมากจริงๆเนาะทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกได้ว่านะสมแล้วที่เกิดมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นมหาชนนะครับเนาะตอนนี้ก็คือแบบมีรางวัลการันตีแล้วเนาะขวัญใจมหาชนตัวจริงซึ่งพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คือแบบโอ้โหยืดอกรับลูกสาวคนนี้มากๆแล้วก็เป็นรางวัลที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลบคำคอรหาของหลายๆคอมเมนต์ของหลายๆคนที่เคยดูถูกน้องคนที่เคยบูลลี่น้องนะครับก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสคิดว่ารางวัลนี้แหละเป็นรางวัลที่ลบคำสบประมาทเหล่านั้นได้เลยนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าปังจริงๆแล้วก็ดีใจกับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ได้ลูกสาวคนนี้เนาะมาเขาเรียกว่าอะไรมาเป็นแรงบันดาลใจบางคนบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเลยแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเลยก็มีอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็มีน้องเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในการอ่านข่าวหมอลำนะครับซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นหมอลำคนแรกๆเลยก็ว่าได้ที่ทำให้อุ้มมาอ่านข่าวหมอลำนะครับเนาะทุกคนน้องเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าน้องเป็นที่รักของคนทั่วประเทศทั้งประเทศขนาดนี้ก็นะต่อไปนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะต้องใช้ชีวิตที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรระมัดระวังมากยิ่งขึ้นกับภาพลักษณ์ที่ออกมาต่างๆนะทุกคนเนาะซึ่ง ในความเป็นธรรมชาติแหละน้องคงไว้อยู่แล้วในช่องพ่อเอกแม่หน่อยนะครับแต่ในต่อๆไปนะทุกคนในเรื่องของอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรในอริยบทต่างๆอาจจะต้องแบบคิดมากขึ้นในการถ่ายทำน้องด้านหลังเวทีหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรในทุกอริยบทไม่ว่าจะอยู่บ้านเอ่ยไม่ว่าจะเดินทางเอ่ยอะไรต่างๆนะทุกคนก็อุ้มคิดว่าบอสโจเนาะก็ต้องมีวิธีการจัดการต่างๆในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้น้องก็ถือได้ว่าเป็นคนของประชาชนเต็มร้อยแล้วแล้วคนรู้จักน้องทั่วประเทศแล้วนะครับทุกคนเนาะก็นะยินดีกับน้องยินดีกับบอสโจจริงๆแล้วก็บอสโจก็ได้เผยเนาะว่าน้องเนี่ยโอ้โหมีงานเข้ามาเยอะมากๆก็ดีใจกับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีโอกาสคุยกับบ้านฮักนะกับผู้ใหญ่บ้านเนาะที่เขาดูแลกลุ่มบ้านฮักเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหทุ่มทุ่มสุดๆเลยสำหรับรางวัลนี้แล้วก็เป็นผลตอบแทนที่ดีมากๆซึ่งทำให้น้องเนาะได้มีเป็นใบเบิกทางในการก้าวก้าวสู่อนาคตแห่งวงการบันเทิงต่อยอดได้เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็ ส่งกำลังใจเนาะไปให้น้องด้วยกันแล้วกันแล้วก็ขอให้น้องเนาะเต็มที่กับทุกงานแบบเมื่อคืนนี้คือภาพโมเมนต์เนี้ยที่เราได้เห็นก็คือแบบ น่ารักน่ารักมากที่น้องแบบถอดรองเท้าแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนคลับนะครับซึ่งมีข่าวกระแสคือชอบมากๆส่วนตัวคือชอบมันมันมองเห็นถึงความจริงใจต่อแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับซึ่งน้องเนี่ยจริงใจอยู่แล้วแหละแต่พอมันมีภาพนี้ออกมาเรายิ่งรู้สึกว่าอุ๋งอิงแบบทุ่มเทกับแฟนคลับมากๆนะครับรู้สึกรักน้องเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครมีความคิดเห็นยังไงอีกเช่นเคยครับคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเนาะในทุกๆก้าวในทุกการเดินทางของน้องไม่ว่าน้องจะอยู่เส้นทางไหนไม่ว่าจะเป็นแสดงละครแสดงหนังแสดง บทบาทอะไรบนหน้าจอทีวีก็ฝากทุกคนสนับสนุนน้องด้วยแล้วก็แล้วกันนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าน้องมาอีกก้าวหนึ่งแล้วก็มาไกลมากๆยิ่งตอนที่น้องแบบปล่อยโฮร้องไห้ในวันคมชัดลึกน้องโอ้โหยิ่งแบบรักน้องทั้งใจเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนเนาะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ